ถ้าพูดถึงสีส้มเราจะนึกถึงอะไรนะตอบตีตอกมา
อาติ๊กตอกตอกจับ
ตึง
จับ
ตึง
จับ
จับ
โอ้
แครอทค่ะ
มีจ้ะสี่
สี่สี่สี่โอ้มาลูกมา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 เขียวเซ็กซี่
แครอทเหรอ
โอ้หนึ่งแล้ว
ว้าย เขียวมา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 โอ้ย
โอ้ยตัดสีฉันทำไม
สี่เป็นบ่คะสาม
สาม
มา
โอ้ได้สองแล้วนะเธอโอ้ย
เซ
ลูกพับค่ะ
ลูกพลับ
ค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
มะละกอสุกค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
โอ้แตงไทยค่ะแตงไทยที่สุกแล้วนะสีส้มนะ
ยังไม่มีจ้ะ
ดอกไม้ดาวกระจายค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ดาวกระจายไม่มีดอกจันคุณทองกวาวไงคะ
มีจ้ะ
โอ้
โอ้ทองกวาวมีเท่า
หกเลยจ้ะ
ท้องเก่า
ไหร่จ๊ะหกเลย
ฮะ
หกจ้ะ
ค่ะ
ป้าต้องเก่าที่ไหน
ขอให้ได้สีชมพูนะจ๊ะเธอจ๋าส้มพูเอ้
นี่
ยส้มพูฉันมาแล้วอ่ะส้มพู โอ้ยฉันมาอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้บ่ได้ซ้ำ
ตามแล้ว
ส้มพูมาอีกเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเธออีกอันนึงขอให้ได้
อีกสองจ้ะ โอ
อีกอันนึงสิคะ
ลูกหนึ่ง้
พูมา บ่ได้ซ้ำ
ตัดขาข่อยเบิดเลย เดี๋ยวนะวันพฤหัสบดี
ไม่มีจ้ะ
เอ้า
ถ้างานก็ ชาไทยค่ะชาไทยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ชอถอยชอไทยเสื้อชูชีพค่ะ
ค่ะ
ชูชีพ
โอ
ไม่มีจ้า
้ เสื้อชูชีพไม่มี ถ้างั้นก็ อัน ส้มจ้ะ
มีจ้ะสาม
หมักส้มนะจ๊ะ
โอ้
เอาให้ได้นะจ๊ะเธอจ๋า
สามอ่ะเขียวไม่ต้องเอามานะโอ้ยไปเบอร์ละเขียวข่อย
สีส้ม ห่วยมันเป็นอย่างไรมันคืออะไร ข่อยค้นไหมว้ายฉันได้แล้ว
สองเขียวไม่ต้องเอามา อีกลูกหนึ่ง
ว้ายได้เขียว
น้ำส้มมีไหมคะ
มีจ้ะสี่จ้ะ
โอ้ โอ้โอ้
น้ำส้ม
เท่าไหร่นะ
สี่ค่ะ
มาบ่สี่
ดีใจไหมคะได้สี่
ได้สี่ก็ดีใจเป็นบางครั้งค่ะ
โอเค มาจ้ะ
แต่บางครั้งบ่ได้
สีส้มพูมาอย่าง
หนึ่ง
เจ้าอย่าเบาเจ้าสิหลง
บางครั้งบ่ สอง
เจ้าขึ้นไปทางอื่น
บางครั้งบ่ได้สี่มันก็บ่ดีใจค่ะสาม
โอ้ ได้ทอกันแล
นั่นเห็นบ่หลงเหรอเด้เบาเรื่องได้เลข
้ว
สี่
สี่
โอ้ได้หลายทอกันละ
เห็นบ่สี่ทำผิด
ใกล้สันไปแล้ว ขอคิดก่อนนะคะ
จ้ะ
เป็นอัน ดอกกุหลาบจ้ะสีส้มเรามีเด้กุหลาบสีส้ม
มีเลยค่ะอยู่บ้านยายแปรมี
ไม่มีจ้ะ
ปลาแซลมอนค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ปลาแซลมอนบ่มีถ้างั้นก็ ต้องเป็น หมากกระท้อนมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
มะเฟืองค่ะ
ไม่มีจ้ะ
มะเฟืองไม่มี ทับทิมมีไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
กุ้งสุกค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โอ้ อันนั้นเธอไปแซลมอนไหมคะ
บอ
ไปแล้วจ้ะ
ดี
ยายแปรจ้ะ
ไฟจราจรค่ะ สีส้มอ่ะ
ไม่มีจ้ะไม่มี
ไฟจราจรเหรอ ไปสีส้ม
ไฟจราจรมันสีส้มได้เรียน
รถดับเพลิงค่ะ
มีจ้าเกี่ยวกับดับเพลิง5จ้ะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ค่ะ
โอ้ยขอให้ได้
ได้จังไดวะ
ขอให้ได้ขอให้ได้
ก็ขอให้ได้
ได้อยู่
ตำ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 นี่ยังอีกเนาะเดี๋ยวค่อยคิดว่าขั้นใด
โอ้ สีส้มฉันโอ้สีชมพูสันนี่ โอ้ยสามไปแล้ว โอ้ยนอได้แต่สีของเพิ่นโอ้ยใครเนี่ยได้แล้วจ้ะ ได้อยู่นะจ๊ะได้ลูกหนึ่งจ้ะ เอาจะไปติดที่ไหนคะ
เดี๋ยวเรื่องหาให้คิดก่อนอันรถคูโบต้าค่ะ
โอ้เขาเพื่อนเอารถดับเพลิงเอาคู่โบต้าเลย
รถสีส้มคูโบต้า
ไม่มีจ้า
มีอีหลีล่ะ ตะเกา กระไหลอยู่นะ มะปางค่ะ
ไม่มีจ้า
แต่ว่ามันคิดบ่ออก
มะปาง
จะไปมะปางแม่นบ่ พอสิไปหยังน้อบัดมะปางมะยงชิดมีบ่คะ
มะยงชิดไม่มีจ้ะ
มะยงชิดก็ไม่มีมะปางก็ไม่มี แล้ว อะไรเนาะ
เดี๋ยวเรื่อง
ฉันยังคิดอยู่ว่า จะเป็นอะไรนะสีส้มๆ
เดี๋ยวหาตัวนี้มันบ่มีดอก
ก็คิดอยู่นี่ สี สีบ้านค่ะ บ้าน
บ้านอ๋อไม่มีจ้า
โอ้ยเนาะหลวงพ่อค่ะ
อะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อคะ
เอาผ้าเหลืองแล้วเด้ค่ะ
มีจ้า สี่จ้าสี่
ป้าผ้าเหลืองหลวงปู่
หนึ่ง
โอ้ยของข่อย
อันนี้เริ่มนำอยู่นะ
สอง
โอ้ได้แล้ว
สาม
โอ้ยสีข่อยไปอีกแล้ว
สี่
มี
โอ้ยจะเรียนน้ำ1 2 3 1 2 3เอา
โอ้ทอกันทอกันทอกัน เหลือยังเหลือ มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
ที่สุกแล้วนะสีส้มอยู่นะ
โอ้มะเขือเทศแมนแดดค่ะ
แดด
ค่ะคนกินแดดแดดสีหยังจะว่า
ไม่มีนะคะแดด
พระอาทิตย์เด็กค่ะ
มีค่ะ
พระอาทิตย์สีส้มนะ
สี่ค่ะยายเลี่ยน
โอ้ยสาธุสีชมพู
ยายแปะเบาเลี้ยงแดดเราคือพ่อพระอาทิตย์
ขอได้
ข่อยเอาแดดนั่งนี่พระอาทิตย์ไม่เสย
ได้แล้ว
ชนะแล้วค่ะยายเลี่ยน
ชนะแล้วสิว่าต้อง
ชนะแล้ว
เอ้ยลูกเดียว ลูกเดียวก็ได้แล้ว
โอเคยายเลี่ยนชนะแล้วนะจ๊ะว่ายายเลี่ยนได้เยอะกว่านะโอเค ไปดูรางวัลกันต่อจ้ะ
แต่ข่อยว่าแดดนั่งนี่คิดพอพระอาทิตย์ท่านที่
มาค่ะ
มายายเลี่ยนครั้งที่หนึ่งจ้ะ
ได้
เอาวาสนาของคนกินแดด
ดูเดเตลเตลเตลแต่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 
หนึ่งไปแดดหนึ่งไปแต๊ดเหรอ
แต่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  ปัดสิได้มาได้ละ แตบแตบตะละตะละแลบแตบแตบตะละแลบแตบแต่ตะละแลบแต่เตาละละแต่แต่เตาแต่แต่ละแต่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 นกแต่แต่นกแต่แต่บินความหลัง
นกแต่แต่แล้วว่าใดจักบาทมา
มันเป็นนก
ครั้งสุดท้าย
เอาบัดนี้นกยังบัดนี้
นกอันใดอะนกอันใดอะนกอัน แต่ตะละแต่แต่แตงแตงตะละแลงแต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 ง
200 มา 200 มา จด 200 จด 20
20
โอ้ย 20 บาทก็ว่าเป็น
ก็ยังดีอยู่ค่ะ
ยังดีค่ะ มาแล้วสอง
แตดยังก่อน แตดตะละ
แต่แต่แต่ตะละแลแต่เตาตะละแลแตกแตงแต่แต่แต่แตวเอา